ทำได้ทำได้ใช่ไหมลูกน้ำให้ปะอาบน้ำอาบน้ำสวัสดีครับทุกคนช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่อากาศนะครับกลับมาร้อนอีกแล้วนะครับแต่ช่วงที่ผ่านมาคืออากาศมันค่อนข้างที่จะเย็นล่อเงียบๆโลก ชิโร่ ชิโร่เงียบๆช่วงที่ผ่านมานะครับอากาศมันค่อนข้างที่จะเย็นผมก็เลยไม่ได้อาบน้ำเจ้าชิโร่ของผมเลยนะครับเป็นเวลาแบบนานมากแต่ว่าตอนนี้คือแบบดูแสงแดดที่บ้านนะครับตอนนี้คือแบบแดดแบบอืแดดแรงมากชิโร่เริ่มแบบ เริ่มมีกลิ่นตุ่ๆแล้วอะ ชิโร่มีกลิ่นตุ่ๆแล้วอ่ะชิโร่เหม็นน่ะ หนูเหม็นแล้วอ่ะ <laughs> หนูเหม็นอ่ะเดี๋ยวอาบน้ำให้ปะอาบน้ำอาบน้ำอาบภาพที่เราคิดเอาไว้คือเราอยากได้แบบภาพแบบโฆษณาคือแบบฟุ้งฟิงฟุ้ง เหม็นเหม็นมาก <laughs> ไอ้เน่าไปหนูพร้อมละ อาบน้ำไหมลูกอืมอาบน้ำไปเอาแชมพูมาลูก แชมพูที่ผมใช้อาบน้ำเจ้าชิโร่นะครับก็จะเป็นแชมพูสำหรับสุนัขโดยตรงเลยนะครับแล้วก็จะมีส่วนผสมของเอ่อขมิ้นนะครับซึ่งตัวขมิ้นเนี่ยก็จะช่วยในส่วนของการบำรุงเส้นขนแล้วก็ดูแล ในส่วนของผิวหนังของสุนัขนะครับและที่สำคัญนะครับทุกคนกลิ่นมันหอมมากๆเลยชิโร่จะชอบชอบมากชอบหนูชอบกลิ่นนี้ไหมลูกชอบไปอาบน้ำกันเดี๋ยว เร็วๆไปเปิดน้ำก่อนหนูไปเปิดน้ำก่อนเดี๋ยว น้องน้องตัวแห้งแล้วครับ หนูอาบน้ำแล้วหนูสดชื่นไหมลูกสดชื่น ครับเราอาบน้ำให้ชิโร่เสร็จแล้วนะครับอาบน้ำแล้วนะครับเราก็ต้องเช็ดตัวน้องให้ให้แห้งนะครับไม่นั้นเดี๋ยวน้องจะเป็นโรคผิวหนังได้นะครับตอนนี้ขนนุ่มหน้านวลแบบ หอม ชิโร่ดีอย่างหนึ่งคือเขาจะเป็นเขาจะเป็นสุนัขที่แบบชอบน้ำเนาะแล้วก็คืออาบไม่ยากหรอกแต่ว่าเขาจะติดเล่นคือทุกครั้งที่ผมมีการอาบน้ำให้น้องเนี่ยผมก็เปียกไปด้วยนะครับเนี่ยดูมันนั่งตัก ดูมันนั่งตักตัวเองคิดว่าตัวเองตัวเล็กเหรอชิโร่ชอบลืมตัวคิดว่าตัวเองเป็นตัวเล็กครับผมถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมกับชิโร่ด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับถ้าเกิดใครอยากให้ผมทำอะไรทำ challenge อะไรกับชิโร่ก็พิมพ์กันเข้ามาข้างล่างนี้ได้เลยนะครับน้อง ทำได้ทำได้ใช่ไหมลูก ทำได้หนูปิดคลิปเลยบ๊ายบายเพื่อนๆกันเลยสวัสดีครับบ๊ายบายครับ <laughs> บ๊ายบายครับเจอกันครับ